สวัสดีค่ะพลอยที่ปรึกษาการขายบริษัทพิจิตรฮอนด้าคาร์จำกัดนะคะ วันนี้นะคะพลอยมีส่งมอบรถใหม่นะคะ เดี๋ยวเป็นรุ่นไหนเราไปดูกันเลยค่ะ พลอยมีส่งมอบ Honda City Turbo นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะ เป็นรุ่น SV ค่ะ ราคาอยู่ที่ 665,000 บาทนะคะ คันนี้พลอยพิเศษนะคะ ชุดแต่งรอบคันให้คุณลูกค้านะคะ จะเป็นแบบทรงสปอร์ตเลยค่ะ เดี๋ยวพลอยพาชมรอบคันนะคะ นี่อันนี้จะเป็นสเกิร์ตข้างค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกสปอยเลอร์แบบมีไฟนะคะ ทรงสปอร์ตมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังกว้างมากค่ะ เก็บของได้เยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้จะเป็นผ้าคลุมนะคะ ที่พลอยแถมให้ลูกค้าไปด้วย จ้า เดี๋ยวพลอยจะพาไปดูด้านในนะคะ นี่ค่ะรุ่น SV นะคะ ภายในจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เครื่องเสียงขนาด 8 นิ้วนะคะ แล้วก็มีปุ่ม control เครื่องเสียงให้อยู่ด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้รอลูกค้ามารับแล้วค่ะ สำหรับวันนี้นะคะพลอยขอจบคลิปการส่งมอบรถสวยๆคันนี้ไว้เพียงแค่นี้นะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถทักทางเพจ Honda Phichit พิจิตรฮอนด้าคาร์ได้เลยค่ะ